ใช้คำว่าขอบคุณเขาไม่พอครับต้องคงต้องกราบเลยดีกว่า
อืม
กราบเลยกราบจริง ๆ สมมุติว่าเนี่ยมันยืนอยู่ตรงเนี้ยผมก็คงพูดด้วยว่า ขอบคุณจริง ๆ ขอบคุณที่เราได้เป็น part เป็นส่วนของกันและกันอะไรเงี้ยคือ วีผมว่าเพราะวีทำให้ ตัวผมค่อนข้างมีประสบการณ์ในการทำงานต่างๆ หรือทำให้ เขาทำให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกคนก็รู้ ผมเริ่มมากับเขาอะไรเงี้ยแล้วเว้ย
อย่าแตะ อย่าแตะ
อย่า
ขอร้องอย่าแตะน้องดิฉันค่ะ แตะปุ๊บไหลปั๊บ และแฟนๆก็ห้ามแตะกันเองนะคะ ข้างๆนี่คือไหลเหมือนกัน
ได้
ยังไงลูก
นั่นแหละผมรู้สึกว่าผมขอบคุณเขามากคือ นั่นแหละมันตั้งแต่วันที่ผมพูดไปในหลาย ๆ หลาย ๆ ครั้งเลยว่าเฮ้ยพี่มันเริ่มแล้วเหรอวะมันคือครั้งแรกที่ผมได้ก้าวไปเป็นวี แล้วเป็นวีที่แม่งไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็แบบไหลๆไปแล้วก็คือแบบทำสุดความสามารถให้มันจบ จนกลายเป็นว่าพูดต่อว่าจะทำภาคต่อทำให้รู้สึกว่าเออเราก็ค่อนข้างที่จะผูกพันกับเขาอีก ยังมีโอกาสไปเป็นเขาได้อีก อะไรเงี้ยแล้วจนตอนเนี้ย เขาก็คงยังเดินข้างเราจนแม่งมาถึงมันเลยโค้งสุดท้ายแล้ว มันถึงวันที่เขาต้องกลับไปเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆอ่ะรู้สึก เออ ก็ยังคงคิดถึงผม จากตอนแรกเลยนะที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยตัวละครนี้เล่นให้คนเกลียดช่างมันคนเกลียดมีความสุข ตอนซีรีส์เพิ่งจบผมก็ยังคิดแบบนี้ แต่พอซีรีส์ on พอโดนด่า ลึกๆแล้วทำไมกูเจ็บวะ ลึกๆแล้วมันมานั่งดูเฮ้ยถ้ามาคิดกลับกัน ถ้ามันสมควรโดนด่าได้ขนาดนี้เลยเหรอไอ้ที่ด่าเนี่ยมันผิดจริง ๆ หรือว่าคุณโกรธมันหรือว่าอะไร แล้วผมก็มานั่งมองย้อนกลับไปอีกว่า กูมางี่เง่าอะไรวะเขาด่าวีแล้วทำไม ก็เลยย้อนกลับไปเอ้ยหรือกูเป็นมัมหมี่พี่วีวะ
โอ้ย คุณพระ
อะไรเงี้ยถึงแม้ตอนนั้นเขาจะเป็นแค่เด็กปี 3ที่ มันทำเรื่องอะไรบ้าๆไปให้นิยายมันมีรสมีเสียงแต่ว่าเออเราก็ค่อนข้างรักแล้วก็ผูกพันเขามาก จนผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงให้คงกลิ่นเขาไว้ได้อยู่ ผมก็เลยเอา standee พี่วีกลับบ้านไป
อุ้ย
ใช่ผมตั้งใจเอามันกลับไปเพื่อที่จะเปิดห้องมาเจอแล้วก็ โอเคครั้งหนึ่งคือกูนี่หว่าอะไรเงี้ย
เห็น
แต่ของมึงอะอยู่ไหน
แล้วกูก็ได้มาด้วยแบบงงๆแล้ว
<laughs>